ตอนนี้อยู่ตลาดประหยัดทรัพย์นะครับมาร์เก็ตแลนด์นะครับ โอ้ลาดกระบัง ไปเดินดูตลาดกันนะครับ ของกินเยอะมากเลยตลาดทำใหม่ สะอาดขึ้นเมื่อก่อน ที่มาก็นานแล้วเนาะนี่ก็คือทำใหม่ ดูดีมากเลย โอ้ของกินเพียบเลย น่ากินน่ากินน่ากิน <laughs> ต้มเนื้อต้มเนื้อ ตลาดสะอาดขึ้นเยอะนะ หลังโควิดมาก็พัฒนาขึ้นหมดทุกที่นะครับ ตลาดสะอาดขึ้นล้างตลาดกัน อืมนี่นะครับการแนะนำกิน โอ๊ย เดี๋ยวดีแล้ว อืม ร้านเค้ก โอ้โห เคยเห็นอะไรอย่างนี้ ขอดู นี่ สุดยอดไอเดียเลย มีเหล้าขาวด้วย
มีขาว
นี่
เฮ้ยมี มีเงินด้วย
มีเงินด้วยนะครับอ๋อไหนมีเงิน ว้าว เท่จริงๆเลย กินได้ด้วยนั่นน่ะ ปะ
เลขสี่ของอันดา
เนี่ย
เลขสี่ของอันดาของ นู่น
ร้านเยอะ อ่า โอ้สะอาดมากตลาดสะอาดมากเลยครับ มาดูของอ๋อนี่ไงครับอันดาครับ สวัสดีครับ มีไก่แบบ
ไก่ครับ
ครับ
เอานักเก็ต
เอาอะไรครับผม
เอานักเก็ต
เอากี่ชิ้นครับ เอากี่ชิ้นครับ
เอาเดี๋ยวนะครับห้าชิ้น
ห้าชิ้นค่ะ
ครับ อันไหนไม่เผ็ดฮะไก่
ข้างล่างค่ะ
อ๋อ
ตอนนี้เผ็ด
จ้า
อันนี้เนื้อล้วนเหรอฮะ
เกิน
จ้าเนื้อล้วนค่ะ
เนื้อรู้ว่านันดาไม่กินเรามันเริ่มเผ็ดละ ลากก็เริ่มเผ็ดแหละ
ตอนนี้นะคะ
ครับ ขอซอสเยอะๆหน่อยนะ
ได้ค่ะ
ว้าว มีเขย่าได้ด้วยนะเก้าสิบสี่บาทอันนี้
จ้า
อันนี้ชิ้นเท่าไหร่นะเนี่ยสะโพก
อันนี้ยี่สิบห้าบาทค่ะ
ชิ้นใหญ่อยู่ อืมชิ้น น่ากินนะ อาหารน่ากินทุกร้านเลยครับ มีหมูกรอบด้วย บ๊ายบายครับ <laughs>
มีไก่
โดมิโนพิซซ่าทอด พิซซ่าทอด ก็น่าลองนะ กินที่ตลาดเลยวันนี้ ตลาดบัญญัติครับ นั่งดูทีวี หนังเฉินหลง หลังตลาดมีไข่ดี มีลานจอดรถที่ดี มีร้าน ขายอุปกรณ์ พวกขวด พวกถุง แล้วก็มีแมวโดนล่ามตัวหนึ่ง <laughs> ไป
อย่าลืมเปิดจะคายกดกระดิ่งช่องวีโอให้อันดาสวัสดีครับ <laughs>